เจ็บเพราะจำ เรื่องเล่าจากห้องโค้ช อี พี สิบเจ็ด ค่ะ ในสมัยที่พราวเริ่มเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และได้ผ่านประสบการณ์ของความสุขและความทุกข์มาบ้าง พราวเป็นคนหนึ่งที่แค้นฝังหุ่น หรือเรียกว่าเจ้าทิฐินั่นเองค่ะ ในสมัยนั้น พราวได้บอกกับตัวเองว่า เราไม่เคยทำให้ใครเจ็บ แต่ถ้าใครทำให้เราเจ็บ เราจะจำไปจนวันตายเลย พอมาถึงวันนี้ แล้วพราวย้อนกลับไปนึกถึงคำพูดและความคิดของตัวเองในตอนนั้น โอ้โห เรานี่ทำร้ายตัวเองขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เชื่อไหมคะว่า เรื่องราวหลายๆเรื่องในชีวิตของเรา มันจบไปนานมากๆแล้ว แต่ความเจ็บปวดที่เกิดจากความคิดและความทรงจำของเราไม่เคยจางหาย ยังคอยทำร้ายหัวใจของเราตลอดเวลา นี่แหละค่ะ สาเหตุที่พราวบอกว่าเราทำร้ายตัวเองมาขนาดนี้เลยเหรอ หากย้อนกลับไปในอดีต เราจำได้ไหมคะว่าความสุขของเรามีอะไรบ้าง และถ้าหากวันนี้กลายเป็นอดีต เราตอบตัวเองได้ไหมคะว่า เราจะเลือกอะไรให้เป็นความทรงจำของเราในอนาคต เพราะทุกความทรงจำเราเท่านั้นที่เป็นคนเลือกค่ะ จากประสบการณ์โค้ชจูนจิตส่วนตัวที่ผ่านมา พราวถามหลายท่านว่า จำได้ไหมคะว่าความสุขที่ผ่านมาของเรามีอะไรบ้าง ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะตอบว่าจำไม่ได้เลย หรือไม่เคยมีเลย แต่ถ้าให้พูดถึงความทุกข์ เขาเหล่านั้นมักจะเล่าได้อย่างชัดเจนและแม่นยำว่าเขาผ่านความทุกข์และความเจ็บปวดอะไรมาบ้าง เป็นเรื่องง่ายมากค่ะ ที่เราจะจดจำความทุกข์ได้อย่างแม่นยำ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเกิดความทุกข์ เราจะคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดทั้งยามหลับยามตื่น หวังว่าคิดแล้วจะทุกข์น้อยลง แต่ที่ไหนได้ มันกลับฝังลงไปในจิตเรียบร้อยแล้ว มาคิดได้อีกทีก็ผ่านไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ความเจ็บปวดที่ฝังลึกทำไม่ได้ด้วยการลืมนะคะ ต้องใช้วิธีการทำให้จิตเข้าไปเรียนรู้ความจริงที่เกิดขึ้น และเลือกที่จะจดจำใหม่ด้วยความเชื่อที่เหนือกว่า และถ้าหากพราวถามถึงความสุขในอดีตที่ผ่านมา เราจำความสุขอะไรได้บ้าง มีน้อยคนมากที่จดจำความสุขในอดีตได้ เพราะที่ผ่านมาเวลาเกิดความสุข เราไม่ได้เก็บมาคิดซ้ำๆหรือบ่อยๆ ตลอดเวลาเหมือนกับความทุกข์ พอเราไม่เก็บความสุขมาคิด เราจึงลืมมันนั่นเองค่ะ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า วันนี้ก็จะกลายเป็นอดีตของวันพรุ่งนี้แล้ว เราล่ะ เราเลือกที่จะเก็บอะไรไปเป็นความทรงจำของเราในอนาคต เราเท่านั้นที่จะเป็นคนตอบตัวเองได้ดีที่สุด หากออกจากความทรงจำของความเจ็บปวดไม่ได้ ก็ต้องมาปลดล็อกกันในระดับจิต ด้วยการโค้ชวางระบบจิตจูนปลดล็อกชีวิตใหม่กันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ